ตรรกะในเกมเนี่ยโดยทั่วไป เป็นสิ่งที่สุดแสนจะเหนือจินตนาการครับ โลกล่มสลาย คนบินได้ เมืองใต้น้ำ พลังลึกลับสุดยิ่งใหญ่ และถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะเกินจริง แต่กลับทำให้เกมออกมาสมเหตุสมผลอย่างไม่น่าเชื่อ และขนาดเกมปกติมันก็เหนือจินตนาการแล้ว แต่มันยังมีเกมอีกจำพวกหนึ่งครับ ที่สร้างออกมา เกินกว่าที่เราจินตนาการเอาไว้ ชนิดที่ว่าไม่ต้องถามถึงเหตุผลอะไรทั้งนั้น ความสมเหตุสมผลอะไร ไม่มี เรียกว่าเวลาเล่นต้องถามคนสร้างว่า โดนไปกี่หลุมดมไปกี่ป๋อง ซดเข้าไปหรืออาบ เสพหรือว่าขาย เพราะมันเหนือกว่าเกมทั่วไปที่จะทำได้ มันออกนอกกรอบความคิดสุดล้ำ และกลายเป็นความเพี้ยนสุดฮาดังนั้นวันนี้ผม mheegamer จะพาคุณไปรู้จักกับเกมโคตรเพี้ยน เกมที่มีไอเดียสุดแปลกประหลาดขำขัน เฮฮา และออกมาได้อย่างโดดเด่นจนเกมเมอร์มองข้ามไม่ได้ จะมีเกมอะไรกันบ้าง ต้องไปดูครับ เกมแรก Goat Simulator ถ้าพูดถึงเกมเพี้ยน จะขาดเกมนี้ไปไม่ได้ครับ เกม Goat Simulator เกมที่ผู้สร้างเหมือนคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ว่าอยากใส่ไว้ใน list เกมเพี้ยน เอาจริงๆ ต้นกำเนิดของเกมนี้เนี่ย ทีมงานเขาทำเล่นๆครับ แต่ด้วยความแปลกของมัน มันเลยดันกลายเป็นไวรัล เหมือนผมจำได้ลางๆว่าเพราะPewDiePie ทำให้เกมนี้เป็นไวรัลขึ้นมา ในเกมเนี่ย เราจะได้รับบทเป็นแพะครับ ไม่ใช่แพะรับบาป แต่เป็นแพะทำบาป ตัวเกมเราจะเอาเจ้าแพะสุดเกรียน ไปปั่นประสาทคนเข้าไปทั่ว ทำลายเมือง แกล้งคน ทำลายข้าวของ เดินเกรียนๆไปเรื่อยๆ เพื่อเก็บคะแนน เรียกว่าเกมเต็มไปด้วยความเพี้ยน และไม่ใช่แค่ความเพี้ยนของมัน แต่ฟิสิกส์ในเกมมันก็เหนือจริงโคตรๆตกจากที่สูงไม่ตาย ลิ้นยาวเกี่ยวได้ทุกอย่าง รวมถึงอุปกรณ์เสริม ที่แพะไม่น่าจะใส่ได้ ตัวเกมยังมีภาค Payday ที่เพิ่มดีกรีความเกรียนความเพี้ยน เพิ่มสัตว์อื่นๆเข้ามาถึง 3 ชนิด อย่างโลมา อูฐและฟลามิงโก เป็นเกมที่คนเล่นไม่ต้องคิดมาก แบบถอดสมองไปเลย และถึงจะฮาแบบนี้แต่เกมนี้เนี่ย เป็นเกมที่มีผู้สร้างเดียวกับ Satisfactory หรือเกมสร้างอัตโนมัติที่ผมชอบมากๆ มันทำให้เราเห็นครับว่า ผู้สร้างเนี่ยไม่ได้มีแค่ความเพี้ยน แต่ก็มีโหมดจริงจังด้วย แต่จะบอกว่าถึงเกมจะเพี้ยน แต่มีอย่างหนึ่งที่ไม่เคยเพี้ยนครับ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ขายของครับ นั่นคือจอเกมสีไม่เพี้ยนจาก MSI MPG 321QRFQD จอสุดเทพจาก MSI ที่มาแบบทั้งลื่น ภาพคมชัดสวยงามสีตรง เหมาะสำหรับคนเล่นเกมแบบเราๆโดยเฉพาะ และไม่ใช่แค่เกมนะครับ จะเอาไว้ดูหนังทำงานท่องเว็บก็สบายตาสบายใจ มีฟีเจอร์แน่นๆ จอใหญ่จุใจถึง 32 นิ้ว จอ ที่ภาพสีไม่เพี้ยน แต่เอามาเล่นเกมเพี้ยนๆได้ จริงๆต้องบอกว่าจอนี้เนี่ย ค่อนข้างจะเจ๋งครับ MSI เขาให้เอามาลองใช้ ความละเอียดของมันคือ WQHD แล้วนอกจากนี้ตัวจอมีฟีเจอร์อะไรเด่นๆเพียบเลย แต่ว่านั่นแหละฮะ ก็ไม่พ้นที่เราจะเอามาเล่นเกมเพี้ยนนะเกมต่อมาคือ I am bread เป็นสิ่งมีชีวิตน่ะมันน่าเบื่อเกินไปครับ งั้นเรามาเป็นอาหารแปรรูปกันดีกว่า กับเกม I am bread ที่เป็นชื่อแปลไทยว่า ผมเป็นขนมปัง แต่ก็เป็นขนมปังที่มีความฝัน เหมือนกับว่าเกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจจาก Goat Simulator เลยครับ มีโหมดที่ให้เล่นเป็นแพะด้วย คือ เกมนี้เนี่ยเราจะได้รับบทเป็นขนมปังแผ่นโง่ๆไม่มีหน้ามีตา เป็นขนมปังแผ่นแบบของแท้ และออกติดปืนกลไล่ยิงคนทุย ไม่ใช่ครับ แต่เป็นขนมปังแผ่นที่อยากจะโดนปิ้ง เชี่ยอะไรวะเนี่ย และนั่นแหละครับคือภารกิจของเกมเกมนี้ เราจะต้องพาตัวเองไปยังเครื่องปิ้งขนมปัง และปิ้งตัวเองให้สุก โดยเราต้องพาร่างบางๆของเรา ลัดเลาะผ่านข้าวของเครื่องใช้ ฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย ในบ้านโคตรสกปรกที่มีทั้งขี้ดิน มด หนูแมลง อะไรก็ไม่รู้ เพื่อไปให้ถึงเครื่องปิ้ง โดยตัวเกมจะมีแถบวัดด้วยนะครับ ว่าตัวเราเนี่ยเป็นขนมปังที่สกปรกแค่ไหนยังกินได้หรือเปล่า ถ้ากินไม่ได้ก่อนไปถึงเครื่องปิ้ง ก็จบกัน ความฝันของเราก็จะสลาย กลายเป็นขนมปังที่ต้องโดนทิ้งลงถังขยะ เรียกว่าเป็นเกมสายปั่น ที่หลายคนบอกว่ายากระดับ Dark Souls กันเลยทีเดียว Hatoful Boyfriend ถ้าเกิดพูดถึงเกมจีบหนุ่มสุดประหลาด ผมเชื่อว่าคุณนึกออกอยู่ไม่กี่เกม เพราะจริงๆเขามีให้จีบกันมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นแมวหมาหมูหมี ไปยันสัตว์ประหลาดซอมบี้ แต่ถ้าเกิดพูดถึงเกมจีบหนุ่มที่โดดเด่น มันต้องเป็นเกมนี้แหละครับ Hatoful Boyfriend เกมที่จะทำให้คุณนกตั้งแต่ยังไม่เริ่มเล่น นกตั้งแต่โหลดเกม นกตั้งแต่หน้า store ทำไมอ่ะ เพราะแม่งนกทั้งเกม นอกจากตัวเอกแล้ว แม่งมีแต่นกทั้งนั้น เรื่องราวก็คือตัวเอกของเกม โทสกะอิโยโกะที่เข้าไปเรียนโรงเรียนเซนต์พีเจียน โรงเรียนชื่ออะไรวะ เซนต์พีเจียน บ้าเปล่า <laughs> ชื่อโรงเรียนอาจจะแปลกไม่เท่าไหร่ครับ แต่เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้สานสัมพันธ์กับเหล่านกอย่างมีความสุขเนื้อเรื่องน่าสนใจดีครับ แล้วต้องบอกว่าที่จริงภาพโปรโมทของเกมเนี่ยเป็นคนด้วยนะ ไม่รู้ว่าในเกมจริง ๆ เป็นยังไง แต่เท่าที่เห็นก็น่าจะมีแต่นกกันนะ แบบเป็นภาพนกจริง ๆ เลย เรียกว่าโคตรเพี้ยนไอเดียนี่แม่งแปลกสุดๆ Typing of the Dead เกมนี้ไม่ได้เพี้ยนเหมือนกับเกมอื่นแต่อย่างใดครับ ก็มีความเพี้ยนซ่อนอยู่ คือผมชอบไอเดียของเกมนี้มากๆเลย ตัวเกมเนี่ย เอาเกมเก่ายุค 2000 มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วมีให้เล่นใน Steam ด้วยนะครับ ตอนเริ่มแรกเนี่ย เกมต้นฉบับเป็นตัวปรับปรุงจากเกม House of the Dead ภาค 2 แทนที่เราจะเอาปืนยิงเหล่าซอมบี้ เราต้องพิมพ์ดีดให้ทัน ก่อนมันจะเข้ามากัดเรา ตัวเกมไม่มีอะไรมากครับ ไม่ต้องสนใจเนื้อเรื่อง ในภาคที่ลง Steam House of the Dead Overkill ก็แค่พิมพ์ให้ทัน เนื้อเรื่องก็ล้อเลียนเกม House of the Dead นี่แหละ สนุกดีตลกดีเพี้ยนดี แถมได้ฝึกพิมพ์ดีดเป็นภาษาอังกฤษด้วย ใครอยากพิมพ์ภาษาอังกฤษคล่องๆ ลองหามาเล่นได้ครับ ต่อมา Japan World ครับ แล้วก็มาถึงเกมสุดท้ายของเราครับ แน่นอน ถ้าเกิดเราพูดถึงเกมปั่นๆ มันจะขาดญี่ปุ่นไปไม่ได้ครับ และสิ่งหนึ่งที่ญี่ปุ่นมี ก็คือการแข่งม้าครับ เกมนี้เนี่ยไม่รู้จะเรียกว่าเกมได้หรือเปล่า เป็นเกม racing ที่เราไม่ต้องเล่น เหมือนเราเป็นผู้ชม เข้าไปนั่งชมแอนิเมชันอย่างเดียว หรือจะเรียกว่าเชียร์การแข่งม้าในสนามก็ได้ เพียงแต่ม้าที่เอามาแข่งเนี่ย มีหน้าตาประหลาดชิบหายเลย บางตัวแม่งไม่ใช่ม้าด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าเป็นม้ามันก็คงเป็นม้าแหละครับ แล้วระหว่างการแข่งม้าพวกนี้เนี่ยยังมี action แปลกๆ เหนือจริงไปไกล แบบปั่นๆ บางทีอะไรก็มีเซอร์ไพรส์ออกมาด้วย เรียกว่าเป็นเกมที่ทำให้เรานั่งขำกันจนขี้แตก แบบฮากระจาย แถมยังมีหลายภาคด้วยนะ แต่ก็ประมาณนี้แหละครับ กับเกมโคตรเพี้ยนที่มีอะไรแปลกๆ มากมาย แปลกแบบที่เราคาดไม่ถึง คือคาดไม่ถึงไอเดียของคนสร้างอะนะครับ แล้วมันก็มีหลากหลายแนวด้วย คือต้องบอกว่าถึงแม้เกมพวกนี้กราฟิกจะไม่ได้อลังการ gameplay จะไม่ได้ซับซ้อนซ่อนเงื่อน แต่มันก็เป็นเกมที่ขาดไม่ได้ในวงการเกมครับ มันสร้างสีสัน เพราะมันทำให้การเล่นเกมสนุกสนานเฮฮาและขำขันไปอีกระดับ แล้วคุณเลยครับ เคยเล่นเกมปั่นๆพวกนี้หรือเปล่า หรือคิดว่าเกมไหนมันปั่นมันเพี้ยน เพี้ยนที่สุดในชีวิต ลองเล่าให้ฟังกันได้ครับ โอ้แล้วแน่นอน ถึงเกมมันจะเพี้ยนแค่ไหน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้เพี้ยนก็คือจอครับ ถ้าคุณกำลังมองหาจอที่ภาพไม่เพี้ยน สีไม่เพี้ยน ก็ต้องจอนี้เลยครับ MPG 321 QRFQD จอจาก MSI ที่ลื่นสีไม่เพี้ยน ใหญ่จุใจถึง 32 นิ้ว ภาพคมชัดระดับ 2K หน้าจอลื่น 175 เฮิรตซ์ Response Time 1 millisecond รองรับ NVIDIA G-Sync แถมยังมีสีสันสวยงาม โดย Panel Rapid IPS เสริมด้วยเทคโนโลยี Quantum Dot สวยระดับภาพยนตร์ และได้มาตรฐาน VESA Display HDR 600 ที่สำคัญต้องบอกว่าดีไซน์แม่งโคตรเท่ คือผมจับแล้วผมรู้สึกว่าเท่มากๆ แบบหล่อเลยอะแต่ว่านะสุดท้ายก็ต้องคืน <laughs> ที่สำคัญคือด้านหลังเนี่ย มาพร้อมไฟ Mystic Light และลาย Kevlar สุดเท่เหมือนรถสปอร์ตเท่ๆ ใครสนใจอยากหาจอดีๆ ลองจอนี้ครับ เท่โคตร แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ย ผม mheegamer ต้องขอตัวไปก่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ